อย่าตกใจครับว่าทำไมถึงอัพคลิปนี้ซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งช่องผมสร้างรายได้ได้แล้ว แต่ คลิป ollie อ่ะคลิปผมติดแดงอะครับ มันไม่มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้ครับเนี่ยครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยครับทุกคนคือแบบผมก็เพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้อะครับผมก็อยากจะได้ตังค์อะแต่มันติดแดงอะเนี่ย เฮ้ยผมขอโทษนะเว้ยถ้าแบบเจอคลิปผมที่มีโฆษณาอย่างเงี้ยครับสนับสนุนผมโดยการที่ไม่ต้องกดข้ามโฆษณาผมครับแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วครับผมอยากจะได้ตังค์แบบ เผื่อแบบจัด meeting กับแฟนคลับเงี้ยแล้วซื้อสเก็ตบอร์ดแจกแฟนคลับเงี้ยครับเนอะ ช่วยๆกันนะครับ <laughs> ผมขอนะครับคนดูทุกคนให้อภัยผมด้วย <laughs> ไปดูเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันนะครับและนี่ก็เป็นรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 6 ครับผม EP เนี้ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเป็น EP ที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือ ollie ครับ ollie ก็คือท่ากระโดดนะครับวิธีการกระโดดนะครับมันไม่ใช่การที่เราไปยืนบนสเก็ตบอร์ดและเราก็กระโดดอย่างนี้นะครับ ollie ก็คือเป็นการกระโดดที่ให้แผ่นสเก็ตบอร์ดอ่ะมันติดเท้าเราขึ้นไปด้วยมันจะติดเท้าในท่านี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับผมคือการ ollie และวิธีการ ollie นะครับผมเราจะต้องยืนขาแบบนี้ครับคือวิธีการยืนอ่ะมันจะต่างกับการที่เรายืนบนสเก็ตธรรมดาเว้ยเพื่อนๆเราจะไม่ได้ยืนเอาเท้าไว้บนน็อตทั้งสองข้างนะครับเราจะขยับทั้งสองข้างเนี่ยถอยหลังลงมาขาหลังเราจะไว้ตรง tail ครับ tail ก็คือหลังสเก็ตบอร์ดส่วนขาหน้าเราจะไว้เลยตรงน็อตมาเนี่ยประมาณ3นิ้วก็ได้ไม่ต้องวัดขนาดนั้นก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ไว้ประมาณ3นิ้วนะครับแล้วเราก็ต้องทรงตัวให้สเก็ตเนี่ยมัน balance ให้ได้ก่อนนะครับเราอย่าให้สเก็ตมันกดไปข้างหน้ามากเกินไปหรือว่ากดไปข้างหลังมากเกินไปพอเราได้ท่านี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองย่อตัวลงครับวิธีย่อตัวคือเราย่อให้เข่าพอครับ อย่างนี้ครับลองฝึกย่อขึ้นย่อลงก่อนแล้ววิธีต่อไปครับเพื่อนๆก็คือการ back ครับ back ก็คือวิธีนี้ ใช้ขาหลังกดนะครับ back เราเก่งตัวไว้ back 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 มันอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าก่อนที่จะหลงมาดูคลิปนี้เพื่อนๆก็น่าจะไปดูคลิปอื่นมาบ้างแล้วนะครับซึ่งทุกคลิปแบบมันก็จะสอนมานี้แหละใช่ไหม back สไลด์ลง back สไลด์ลงมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะเว้ยเพื่อนๆจะต้องเรียนรู้ก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าจังหวะมันเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เรา back ได้แล้วเราก็ลองสไลด์ครับสไลด์คือไม่ได้สไลด์อย่างนี้นะเพื่อนๆเราจะต้องพับขาด้วยนะครับแล้วก็สไลด์ขาออกไปสไลด์สไลด์แล้วก็ลงครับผมข้ามไปแบบ3 step เลยนะ back สไลด์ลง back สไลด์ลง back สไลด์ หล่น <laughs> หลังจากที่เราทำแบบนี้ได้แล้วโดยที่เราไม่ล้มนะครับต่อมาเรามาฝึกข้างนอกสเก็ตบอร์ดมั่งอย่างที่ผมให้ฝึกไปนะครับนั่นคือการย่อใช่ไหมพอเราย่อเสร็จแล้วเราก็กระโดดขึ้น อย่างนี้ครับเพื่อนๆย่อโดดขึ้นท่านี้ย่อโดดขึ้นท่านี้จังหวะที่เรากระโดดขึ้นเนี่ยต้องเอาไปลิงก์กับท่าที่เรา back สไลด์แล้วก็ลงด้วยมันจะเป็นย่อ back สไลด์ลงแต่ขาเราต้องลอยด้วยนะครับเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะเดี๋ยวเรามาดู ไม่ใช่อย่างนี้นะครับบางคนทำอย่างนี้นะ อย่างนี้คือผิดนะครับเพื่อนๆบางคนก็ทำอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ถูกเลยนะเพื่อนๆจังหวะที่เราย่อแล้วตอนที่เราลอยขึ้นเนี่ยคือมันเป็นท่าแป๊กแล้วนะครับ ย่อ แป๊กสไลด์ลงถ้าเพื่อนๆมาท่านี้ได้แสดงว่ามาถูกแล้ว แล้วก็จะมีท่าไหนวะที่ล้มอ่ะ เนี่ยแล้วถ้าล้มขาเราลูดไปทางที่เราแป๊กอะแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วคือเอาง่ายๆเลย ollie อะที่ทุกคนจะต้องเล่นนะครับยังไงทุกคนก็ต้องล้มครับถ้าล้มก็ลุกครับ
เอาละครับผมฮัลโหล test test นะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่คุณยังไม่ปิดคลิปนี้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับท่า ollie ไว้ทุกคนคือผมกลัวว่าจากการที่ดูคลิปไปอ่ะแล้วเพื่อนๆจะไม่เข้าใจมือใหม่ทั้งหลายอาจจะดูแล้วก็งงได้นะครับเฮ้ยอะไรมันคือย่อวะอะไรมันคือแป๊กอะไรมันคือสไลด์และอะไรมันคือลงวะพี่หนูงงไปหมดแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้แบบว่ามันกระจ่างแจ่มแจ้งไปเลยนะครับผมคิดว่าถ้ามาฟังตรงเนี้ยมันอาจจะเข้าใจมากกว่านะครับผมขั้นตอนในการ ollie นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการวางเท้าของผมนะจะวางแบบที่ผมสอนเลยจากนั้นก็ย่อตัวครับสังเกตนะครับตอนที่จังหวะเราย่อตัวนะครับขาหลังผมเนี่ยมันจะมีการเตรียมชาร์จนะครับเพื่อจังหวะที่เราแป๊กเนี่ยเราจะได้เหินตัวขึ้นไปข้างบนพร้อมกับสไลด์ขาปาดไปข้างหน้าและก็ลงมาอย่างสมบูรณ์นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างที่มันใกล้กว่าเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆการยืนของผมมายืนเหมือนเดิมเลยครับแล้วเราก็ย่อครับเพื่อนๆหลังจากที่เราย่อเสร็จแล้วเราก็แป๊กขึ้นครับจังหวะที่เราแป๊กเนี่ยคือเราต้องกระโดดด้วยครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าขาหลังของผมเนี่ยจะมีการถีบบอร์ดแล้วนะครับพอเราถีบบอร์ดปั๊บนะครับตัวเราต้องเหินลอยขึ้นไปแล้วพร้อมกับสไลด์ขาไปข้างหน้าเพื่อให้ขามันไปลอยขนานกันบนอากาศและหลังจากนั้นเราก็ลงมาพร้อมกันอย่างสมบูรณ์นะครับจริงๆการ ollie แบบผมเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้สวยมากไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับทุกคนก็อย่าโกรธกันเลยนะครับมือใหม่เหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะทำการ slow motion ให้ทุกคนดูอีกรอบนะครับว่าการ ollie มันเป็นยังไงนะครับจะได้ลองไปปรับใช้กันถูกเนาะจะได้แบบว่า ollie กันเป็นทั่วหน้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองไปดูแบบ slow motion กันเลยครับทุกคน
เอาละครับก็มาอยู่ในช่วง slow motion กระโดด จึงโอ้ย แม่งเอ้ย คือมันติดเรื่องลิขสิทธิ์ไว้ทุกคน ผมเลยต้องมาแก้คลิปใหม่เนี่ยมันไปติดช่วงเนี้ยเว้ยที่มันลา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 เออลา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  คือผมเห็นช่องอื่นเขาใช้กันเยอะไงผมก็ไม่คิดว่าแบบ มันจะติดลิขสิทธิ์ไงแต่ช่องอื่นเขาใช้กันแบบว่าไม่เกิน10วิเนาะผมก็เล่นซะเกือบนาทีเลย <laughs> มันก็ไม่แปลกที่จะโดนนะครับผมก็ขอโทษคนดูอีกรอบนะครับ ผมอยากได้เงินนะครับ <laughs> ขอตรงๆเลย
ก็หลังจากที่ดูจบแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูเอานะครับวิธีการ ollie เนี่ยจนกว่าผมจะทำเป็นแล้วก็ท่าสวยนะครับก็ใช้เวลาประมาณถึง 2-3 เดือนเลยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฝึกทุกวันเนี่ยรับรองว่าประมาณ 1 อาทิตย์ก็น่าจะทำได้แล้วนะครับการ ollie อย่างที่ผมบอกเลยนะครับวิธีการที่เราจะ ollie ที่ถูกนะครับก็คือเราจะต้อง back สไลด์แล้วก็ลงนะครับจังหวะที่เราย่อตัวแล้วเรายกตัวขึ้นเนี่ยเราจะต้องเหินแล้วนะครับเพื่อนๆแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะที่จะทำให้ท่ามันสวยขึ้นก็คือ จะต้องกางปีกด้วยเมื่อกี้ลืมพูดไป จังหวะที่เราย่ออย่างนี้ครับย่อโดด นะฮะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราอ่ะมันลอยสูงขึ้นครับเพื่อนๆโอเคก็สำหรับวิธีการ ollie ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าคนไหนไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับรับรองว่าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ trick ดีๆจากถาจอห์นสันแน่นอนครับผมโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ